สวัสดีจ้ะ วันนี้แพทจะทำผัดไทย อยากกินผัดไทย แต่ใส่เส้นน้อยๆนะ ใส่เส้นนิดเดียว ไม่ใส่เส้นเยอะ ใส่ตั้งฉ่าย ใส่ไข่2ใบ ใส่ไข่ลงไป กุ้งลวกแล้ว วันนี้ใส่กุ้ง กุ้งเราก็ลวกแช่น้ำแล้วเรียบร้อย แล้วก็ใส่อะไรรู้ไหม king crab หั่นไว้แล้วนี่เนื้อ king crab เนื้อปูอลาสก้านั่นเอง วันนี้จะเป็นสุดยอดผัดไทย เต้าหู้ อันใหญ่2ชิ้น แล้วก็อันเล็กๆอีก อันเล็กใส่ลงไป ต้มน้ำไว้ลวกเส้น เราก็จะใส่ กุ้งฝอยลงไปด้วย มีสารพัดกุ้งใส่ลงไป จะต้องเป็นผัดไทยที่อร่อยแน่ๆเลย แล้วเราก็จะใส่ มันกุ้งเราลงไปสักเล็กน้อย อย่าใส่เยอะนะ เดี๋ยวมันจะคาว มันจะเขาเรียกว่ามันจะเยอะเกินแล้วมันอะไรที่มันเยอะเกินแล้วมันจะไม่อร่อย ใส่สักช้อนหนึ่งก็พอละ ช้อน อีกนิดนึง ประมาณนี้อ่ะ ใส่อะไรที่มันเยอะเกินแล้วมันก็จะไม่อร่อยนะ ต้องเอาพอดีพอดีเขาว่า กุ้งเราก็ลวกไว้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวใส่อะไรอีก เดี๋ยวจะลวกเส้น แพทจะลวกเส้นก่อน แล้วถึงจะเอาเส้นมาใส่ จริงใส่ไข่ คนเขาก็ใส่ไข่ที่หลังนะ แต่นี่แพทจะใส่ไข่ก่อน แล้วแต่ สูตรใครสูตรมัน เราไม่ว่ากันอยู่แล้ว ออกมาอร่อยก็ใช้ได้แล้ว แล้วจะสูตรไหนก็แล้วแต่ ก็จะใส่ตั้งฉ่ายหรือจะใส่หัวไชโป๊หวาน ก็แล้วแต่ตามสะดวกเลย แพทสะดวกยังไงแพทก็ใส่แบบนั้นแหละ เอาความสะดวกเขาว่านะ เราไม่เอาความยุ่งยาก แพทใส่ตั้งฉ่ายแพทก็อร่อยของแพทแล้วอะ ออกเค็มๆอร่อยดี ซอสเราก็ออกหวานๆ เจ๊ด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 ใส่เส้นลงไป เส้นเราก็ใส่แล้วขอปิดไฟก่อนลวกเส้น อันนี้เราก็จะใส่ ว่าจะผัดไทยไร้เส้นก็คงไม่ต้องไร้แล้วนะเส้นนะ เอามีเส้นหน่อยแล้วกันแต่ไม่เอาเส้นเยอะ อยากกินผัดไทยไร้เส้น แต่ไม่เป็นไร มันก็ได้อร่อย ใส่ขิง ใส่ซอสอีกสักเล็กน้อย ทีเด็ดเราก็อยู่ที่กุ้งตัวใหญ่ กับ king crab นั่นเอง เรื่องของเรื่องถั่วป่นใส่ทีหลังแพทจะใส่ถั่วป่นทีหลังนะแพทจะไม่ไปผัดรวมกัน แยกถั่วเดี๋ยวถั่วมาใส่ทีหลังแต่จริงก็ไม่ชอบกินผัดไทยใส่ถั่วหรอก หรือจะใส่ไม่ใส่ดีเออไม่ใส่ดีกว่าปกติก็ไม่กินผัดไทยใส่ถั่วอยู่แล้ว ไปสั่งที่เมืองไทยก็ผัดไทยไม่ใส่ถั่ว ใส่ถั่วมันก็ออกจากมันๆเนาะ เราจะบีบมะนาวสักเล็กน้อยเรามีน้ำมะนาวอยู่เราไม่ต้องบีบ เชอะเชอะเชอะ อร่อยแน่งานนี้ โฟกัสหน่อยทำไมมันไม่ ประมาณนี้แสงมันจ้าไป เปิดฮูดหน่อยเสียงไอ้นี่หน่อยเพราะว่า ใส่เนื้อปูลงไปนะจ๊ะ <laughs> กี่ชิ้นดี1 2 3 4 ชิ้น เราก็จะใส่เนื้อปูลงไปผัด มันจะเป็นผัดไทยที่ หวือหวามาก แล้วก็ใส่กุ้งตัวใหญ่ๆเบ้กๆเราลงไปนี่ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็ผัด แล้วเราก็จะใส่ ขาดไม่ได้เขียวๆงามๆเสร็จแล้ว ใส่ถั่วงอก เสร็จแล้วเราก็จะใส่ถั่วงอกเอาถั่วงอกตกเก็บทิ้งก่อนนะ ผัดไทยจานใหญ่ฉัน จานนี้ พิเศษสุดๆขอบอก ใส่ถั่วงอกเยอะหน่อยชอบกินถั่วงอก เป็นไงล่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วผัดไทย เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกัน ตายแล้ว <laughs> เทใส่จานเรียบร้อย ไอเราก็พูดอยู่ตั้งนานที่ไหนได้ลืมกดวิดีโอนี่ผัดไทยแพทก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ากินไหมเพื่อนๆ ใส่ทั้งปูอลาสก้าใส่ทั้งกุ้งตัวใหญ่ๆ มาเดี๋ยวเรามากินกัน เครื่องเคียงเราก็จะมีอะไรมั่งล่ะเครื่องเคียงอ่ะ เครื่องเคียงก็มีถั่วงอกแล้วกันเนาะ ใครมาเอ่ย เดี๋ยวแพทไปเปิดประตูก่อน มาเลยเรามากินผัดไทยกัน เดี๋ยวเอากระดาษก่อน เรื่องของเรื่องต้องมีกระดาษเช็ดปาก ผัดไทยใส่กุ้งแล้วก็ king crab นะจ๊ะ เป็นยังไงมั่ง ไม่ใส่ถั่ว ไม่ต้องชิมแล้วเพราะว่า แพทน้ำซอสแพททำพอดีแล้ว แพทก็จะบีบมะนาวลงไปหน่อย กินแก้มกับถั่วงอก นี่สตรอเบอรี่ 3 วันที่แล้ว แล้วก็ใส่พริกเล็กน้อย ใส่พริกเล็กน้อยเอา พริกไว้ตรงนี้แล้วกัน เผื่อมันเผ็ด แล้วเราก็จะมากินกันนะจ๊ะ มาเพื่อนๆมาเลย จะเป็นผัดไทยที่อร่อยที่สุด เพราะว่าแน่นไปด้วยเครื่อง เราทำน้ำซอสไว้มันก็ง่ายนะ ผัดไทยเนี่ย อร่อย วันนี้ผัดไทยไม่ใส่ถั่ว เมื่อวานผัดให้สามีกับลูกกิน ถั่วงอก อร่อยมาก ทำเองก็อร่อยเองนะ เอาเต้าหู้ก่อนแล้วกัน เต้าหู้อันใหญ่ๆ บีบมะนาวไปอีก สุดๆอะ ไม่อ้วนอยู่ไหวเหรอทำอย่างงี้ เนาะ ไม่อ้วนทนไหวได้ไง กุ้ง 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 ตัวใหญ่มาก ซื้อมาจาก Costco ตั้งใจจะทำผัดไทยไร้เส้นนะ คิดไปคิดมาใส่เส้นหน่อยสักก็ดี อยากกินเส้นมั่ง ผัดไทยอร่อยที่บ้าน ปู ปู เนื้อปูเนี่ย king crab ใหญ่มาก เต็มปากเต็มคำ เต็มปากเต็มคำนะปู เต้าหู้ ชอบกินเต้าหู้ในผัดไทย สุดยอด ถั่วงอก กินกับถั่วงอกดิบอร่อย ที่จริงต้องมีนี่ด้วยนะ ไอ้อะไรนะ หัวปลี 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 อร่อย กินเจอกุ้งฝอยๆอร่อยเนี่ยกุ้งตัวเล็กๆฝอยๆที่ใส่ไป กินเจอแล้วหนึบๆกรุบๆอร่อยดี เอาพริกไว้ข้างๆไว้แล้วเรากินก็เขี่ยออกมา กลัวจะเผ็ดเกิน จานนี้สุดยอดเลย ใส่ทั้งกุ้งใส่ทั้งปู มันจะอิ่มอะไรหรือเปล่า อิ่มถั่วงอกไหมเนี่ย ใส่เครื่องเยอะเนี่ย เส้นนิดเดียว เครื่องเยอะ กุ้งอยู่ไหนอ่ะ กุ้ง สุดยอด อลังการงานสร้างมาก กุ้งก็ตัวใหญ่เต็มปากเต็มคำ ปูก็ตัวใหญ่ ปูก็ขาใหญ่ สามีก็ชอบกินผัดไทยใส่ไก่ ไม่ชอบกินใส่กุ้ง กินเส้นหมดแล้วเหลือแต่เครื่อง เครื่องเต็มจานเลย ปู ไม่ใช่ปูกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ กินสองตัวก็อิ่มอะกุ้งอะ ตัวใหญ่ จะกินหมดเปล่าเนี่ย เหลือแต่เครื่อง เหลือเต้าหู้ผัก อร่อยมากมื้อนี้ อร่อยกว่าเมื่อวาน นานๆกินทีนี่ผัดไทยนี่อร่อยนะ อร่อย เหลือเครื่องเน้นๆ เนื้อปูเราจะกินที่หลังนะ เราจะกินเครื่องก่อน เกินคำบรรยายอ่ะ ดูดิ เมื่อกี้เทใส่จาน จัดใส่จาน เอ้า หันมาดู ลืมกดเปิดกล้อง เคเว่นก็ไปโรงเรียน วันนี้เคเว่นเลิกบ่ายโมง อันนี้ไข่ เริ่มจะไม่ไหวแล้วอ่ะ อิ่มอ่ะ มากินเครื่องก่อน ปูเรากินทีหลัง โอ้ อิ่มมาก ลุกไม่ไหว อร่อยมาก ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย